เอานี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผม สำหรับข้าวเจ้านาปรังพื้นนุ่มนะครับ ที่มาแรงที่สุดนะครับ หอมมิ่งขวัญตั้งท้องนะครับ หรือว่ามานแล้วครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้อายุได้ 70 วันครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ และก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้ การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เรามาดูที่แปลงสาธิตนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับของแฮปปี้การเกษตรเฮานะครับ พิกัดนี่อยู่ทางบ้านโนนเมืองครับผม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนี่ เฮามาเบิ่งข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ ที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เรามีตอนนี้นะครับ นี่ต้องสายพันธุ์นี้เลยนะครับ ข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญนะครับผม 110 วัน 110 เซนนะครับ นั่นคือสโลแกนของหอมมิ่งขวัญนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มานแล้ว หรือว่าตั้งท้องแล้วนะครับ เอารายละเอียดต่างๆ เป็นจั่งใด เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆ นี่ครับผมนี่ บุ้ย เป็นแถวงามคักปานหยังครับผมนี่ สำหรับหอมมิ่งขวัญนาดำของเราครับผม อยู่ในพื้นที่นี่ประมาณ 10 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับทีมงานเฮากะได้ทำการหลกหญ้าออกแล้วครับผมนี่เนาะ เป็นรอบที่ 2 แล้ว ผลปรากฏว่าบ่มีหญ้าพอเส้นเลยทีเดียวนะครับ เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นนาดำครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเพิ่นทำการดำนะครับ แค่ 2-3 กีบเท่านั้นนะครับ แต่ผลปรากฏว่าการแตกกอครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้เนาะ เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับ สำหรับลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ที่มีชื่อว่าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับหอมมิ่งขวัญนั้นนะครับ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่แฮปปี้การเกษตรมีนะครับผมนี่เนาะ เป็นข้าวที่มีลักษณะต้นเตี้ย แข็งแรงนะครับ แล้วก็แตกกอได้ดีครับพี่น้องครับนี่ อย่างที่ผมได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังไปแล้วนะครับ ว่าสำหรับนาตรงนี้เป็นนาดำครับพี่น้องครับ เราใช้ต้นกล้าเพียง 2-3 กีบเท่านั้นนะครับ จากการที่รดดำเอาครับพี่น้อง ผลปรากฏว่านี่ ป๊าด เป็น 20 กว่า เป็น 20 กว่าต้นเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละกอนะครับนี่ สองสามกีบผลปรากฏว่าการแตกกอดีคักปานหยังนะครับผม เอาเบิ่งกอข้างๆ กันไปครับผมนี่ นี่เห็นบ่ บ่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง แต่ละกอแต่ละกอเนาะ อุ้ย เบิ่งเนี่ยเป็นตาสอนให้ครับผม นอกจากแตกกอได้ดีนะครับ ยังเป็นข้าวเจ้าที่ให้ผลผลิตสูงนะครับผม เมล็ดใหญ่เมล็ดยาวนะครับผม ที่สำคัญก็คือผลผลิตเนี่ย 1,000 กิโลกรัมหรือว่า 1 ตันต่อไร่นี่ถือว่าน้อยสุดนะครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องบางส่วนนี่ที่เฮ็ดผลผลิตดีๆนี่ตัน 2 ตัน 3 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับหอมมิ่งขวัญเนาะ และก็ที่สำคัญที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ ก็คือว่าเป็นข้าวที่มีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็หุงกินนี่แซ่บครับผมนี่เหมือนกับข้าวมะลิเลยนะครับ อ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมได้เว้าจากับพี่กับน้องแล้วนะครับ ว่าตอนนี้กำลังมานนะครับเนาะ กำลังนี่มานใหญ่นะครับ หรือว่ากำลังท้องนะครับ แต่ว่าบางต้นนี่ตอนนี้ก็แง้มออกมาแล้วนะครับผมนี่เนาะ นี่ออกฮวงออกมาแล้วเบิ่งครับผมพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ลักษณะของช่อ ลักษณะของฮวง ลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ ใบธงนี่ สั้นสังลางอยู่นี่ครับผมนี่ ถ้าลักษณะของข้าวดีนี่ ก็จะมีลักษณะต้นลักษณะใบนะครับ แล้วก็การแตกกอดีแบบนี้ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ นี่นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ มีอายุได้ 70 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม และก็ในพื้นที่เรานะครับ ทั้งหมดนี่มีอยู่ประมาณ 10 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อยู่หม่องนี้ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่ หอมมิ่งขวัญนะครับ ไปทำการเพาะปลูกนะครับ ในฤดูกาลนาปีนะครับ หรือว่าฤดูกาลนาปังนะครับผม บ่ว่าสิใส่ในช่วงใดก็แล้วแต่นะครับผม ก็สิมีลักษณะต้น ลักษณะของฮวง ลักษณะของหมากนะครับ ดีแบบนี้ครับผม นี่การแตกกอเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องสิใส่ในนาปังรอบที่ 2 นี่นะครับ หรือว่าบางคนจะใส่แทนนาปีได้เลยนะครับ ก็นับเอาครับผม นับวันเวลาเลยนะครับ 110 เซน 110 วัน เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ หอมมิ่งขวัญ ไปทำการเพาะปลูกนะครับ ในฤดูกาลต่างๆ ต่อไปนะครับ เอาติดต่อประสานงานมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับผม 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับ เอาสิย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังท้องนะครับ ดังนั้นเฮาต้องบำรุงอย่างเต็มที่นะครับ เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ หอมมิ่งขวัญครับผม